ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุกูสุคนนะครับเด้อครับมื้อนี้คืนนี้อาจารย์ก็ได้มา เดินจงกรมภาวนาอยู่สถานที่ ในป่าครับพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้มาอยู่นี่นะครับงวดแรกก็เข้าเต็มๆก็คือ90เต็มๆครับพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ใหญ่ขนาดครับพี่น้องใหญ่ที่สุดเลยครับต้นไม้ต้นนี้สูงก็สูง ครับแม่ปิ่นปกก็คือนางสาวปิ่นปกนะครับเพิ่นได้อยู่นี่เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภ มาแล้ว15งวดครับพี่น้อง ครับ15งวดก็บ่เคยพลาดเด้อพี่น้องอันนี้ที่อาจารย์ได้เข้ามา ขอโชคลาภกับ นางสาวปิ่นปก นะครับในภูมิเจ้าที่ตรงนี้ นะครับเพิ่นก็ได้ตามอาจารย์มาให้มาเฮ็ดมาสร้าง อยู่วัดป่าช้า นะครับบ้านหนองแปน ชื่อวัด อาจารย์ก็เพิ่งรู้ในมือนี้นะครับเด้อวัดป่าเลไลครับวัดป่าเลไล จักจั่นหลายหลายพ่อพี่น้องอยู่นี่ห้องแตกแซวๆอยู่ เพราะว่าวัดป่าเลไล นะครับเอางวดนี้เป็นงวดแรกของเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง กะ ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างอันนี้ก็เป็น ร้อยล่องสีเขียวๆนี่ก็เป็นรูปเทวดาครับพ่อพี่น้อง เทวดาเพิ่นก็มาลอยนำอาจารย์นะครับ เอาปู่เอ้ย3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ10บ้านซาหาบ้านลือเด้อปู่เด้อซอยลูกซอยหลาน ปลดหนี้ปลดสินเพราะว่าคันให้มาสร้างณสถานที่ตรงนี้ก็ให้โชคให้ลาภเด้อคุณแม่ ปิ่นปกก็ดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับอาจารย์ก็ได้มา เดินจงกรมภาวนาขอโชคลาภให้กับพ่อพี่น้อง นะครับพอเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็สิให้เฮาพองวดที่แล้วเพิ่นไก่90เต็มเต็มครับพ่อพี่น้อง ก็มีคนโชคดีหลายอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจ อันนี้เป็นแนวทางให้กับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคน นะครับ <coughs> อาจารย์ก็เข้ามาทางป่าอยู่ตรงนี้ก็มาภาวนา นะครับเดินจงกรมภาวนาขอโชคลาภให้กับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนแล้วครับ เหตุจังใด ขันเทพเทวดาเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่ได้สร้างเด้อพ่อพี่น้องกันเพิ่นให้เฮาก็จังค่อยได้เฮ็ดได้ทำ เนาะพ่อพี่น้อง เอานี่ล่ะครับพ่อพี่น้อง งวดวันที่16นะครับงวดวันที่16พ่อพี่น้องอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนะครับ ละนางสาวปิ่นปกเพิ่นก็ได้เขียนให้นะครับได้เขียนให้725ข้างล่างก็ CC เด้อพี่น้องข้างล่าง CC นะครับ นางสาวปิ่นปกเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเฮาบ่ว่าปู่8ศอก ปูนาคาครับเพิ่นก็มาย้ำกับโตเดียวกันเด้อพ่อพี่น้อง โตเดียวกันคือโตนี้แหละครับพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับไปวิเคราะห์ พิจารณาญาณเอาครับพ่อพี่น้องอันนี้คือแนวทาง นะครับเขียนไว้ให้เพิ่นเบิ่งครับให้เพิ่นให้โชคเฮาเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้าง อาจารย์มานี่ก็ฝันดีครับพี่น้องฝันดีนิมิตดี มื้อแรกที่อาจารย์เข้ามาโอ้ยครับพี่น้องฝนตกหนักพายุใหญ่ เอาหลังคานะครับศาลา ออกมืดพี่น้อง พอดีครับพี่น้องนะครับ เฮามีโชคก็คือเพิ่นให้90ก็เลยได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างเด้อพี่น้องมองนี้ เพิ่นอยากได้น้ำอาจารย์ก็ต่อน้ำบาดาลให้เพิ่นแล้ว นะครับอยากได้ไฟก็เอาไฟเข้ามาแล้วพี่น้อง เอางวดนี้เพิ่นอยากให้สร้างกุฏิอยากเฮ็ดห้องน้ำก็สิได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง นะเพราะทางวัดทางว่าวัดป่าซา เล่ไร่นี่เพิ่นก็ยังขาดปัจจัยก็ถือว่าอาจารย์ไปอยู่ไสกันเพิ่นให้โชคอาจารย์สมหวังกะ ขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุขคน นะครับเอาบุญให้พี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้ออาจารย์เอาบุญให้ ก็ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญ ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขึ้นนั้นอาจารย์ก็ฝันดีครับพี่น้องอาจารย์ฝันว่า เขาย่างเนื้อแห้งนะครับ เนื้อตากแดดเนื้อแดดเดียวให้อาจารย์ได้กิน พอกินแล้วเขาก็ขอจับมือกับอาจารย์อาจารย์ก็เสี่ยงหวยตัวนี้แหละครับ72544ครับก็ถือว่าได้กินได้จับมือกัน นะครับเมื่อคืนนี่อาจารย์ก็นิมิตอีกครับพี่น้อง นะครับก็ขึ้น วันที่8อาจารย์ก็นิมิตครับพี่น้องอาจารย์ก็นิมิต ขึ้นวันที่8วันที่9นะครับก็ถือว่าได้นิมิตดีนะครับก็ได้กินบักขามหวานแซ่บแซ่บพี่น้องบักขามหวานโอ้บักขามจังไดคือหวานดีแต่เนาะคุณแม่เนาะเพิ่นเอามาให้อาจารย์ได้กิน นะครับอาจารย์ก็ได้กินบักขามหวาน ครับแล้วก็ มื้อเว้นนี่อาจารย์ก็เหนื่อยก็หลับไปก็ฝันเห็นนายพล โอ้คันฝันเห็นนายพลเพิ่นนี่ถือหวยตลอดครับก็ถือว่าเข้าตลอดอาจารย์ก็มั่นใจนะครับกับหวย นางสาว ปิ่นปกนะครับนางสาวปิ่นปกปูนาคาปูแปดศอกก็คือมั่นใจเอาไปพี่น้อง นี่เป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็ได้มา จุดธูปนะครับสวดมนต์ ไหว้พระนะครับ แผ่เมตตาให้เพิ่นครับให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้ออาจารย์ก็สิได้ไปเฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่ให้เพิ่นอีกก็คือ ถวายโลงศพนะกับพระเดชพระคุณนะครับ119โลงข้าว119สอบน้ำ119แพ็คครับพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพก็เชิญคนละนิดละน้อยก็เชิญเด้อพี่น้อง นะครับเฮาเฮ็ดบุญให้เทวดาเทวดาก็ให้เฮา สร้างบุญสร้างกุศลให้เพิ่นเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเฮาอาจารย์ก็ตั้งแต่ปู่แปดศอกเพิ่นมาอยู่นำอาจารย์ก็เฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็อยากได้บุญนำเฮาพ่อพี่น้องเฮาต้องเอาบุญเอากุศลให้เพิ่นเด้อพ่อพี่น้องนี่ล่ะครับพ่อพี่น้อง หม่องอาจารย์ที่ได้อยู่หม่องอาจารย์ที่ได้พักหม่องอาจารย์ที่ภาวนาให้พ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญนี่ก็ปู่เพิ่นก็ลอยล่องเลยพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ลอยดวงเทพดวงธรรมเพิ่นก็มาลอยมาโมทนาบุญนำเฮา เอาปู่เอ้ยปู่ให้ใหญ่ๆเด้อปู่เด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ยให้โชคลูกโชคหลานเด้อปู่เอ้ย ให้สิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อคันบ่ให้บ่ได้สร้างเด้ ผู้ลูกศิษย์ลูกหาปู่ที่ได้มาร่วมบุญกุศลกับปู่อาจารย์สมหวังเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องก็ให้โชคดีสุขุสุคน ให้ร่ำให้รวยสุขุสุคน นี่ก็คือสงกรานต์ก็เป็นปีใหม่ไทยเฮาเด้อครับพ่อพี่น้อง นะครับก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลขอให้เป็นบารมีอู้พ่อพี่น้อง ดวงเทพดวงธรรมเพิ่นลอยล่องเลยพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆงวดนี้พ่อพี่น้อง ก็ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญพ่อพี่น้อง เอามั่นใจได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ครับ อาจารย์ก็มาทำความสะอาดอยู่นี่ก็โอ้แปลนดีทางเดินจงกรมก็เฮ็ดไว้นี่แหละครับพ่อพี่น้อง เฮาก็อยู่น้ำเทพน้ำภูมิเพิ่นให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเฮ็ดจังใดเขาบอกว่าไปฆ่า10 ปีก็บ่ทอมีโชค3โต ครั้งหนึ่งครับพ่อพี่น้องงวดที่แล้วอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภ อาจารย์ก็ภูมิใจนำอาจารย์ก็ดีใจนำ90เต็มเต็มครับคนนั้นก็คนละนิดละน้อยเอาให้อาจารย์มาอาจารย์ก็เฮ็ดบุญให้เอาน้ำเขาเอาไฟเขา สร้างศาลาให้นะครับโอ้ยดีใจภูมิใจครับพี่น้อง เพราะว่าเทวดาเพิ่นให้ เพิ่นหูทิพตาทิพเด้อพี่น้องอีหยังเพิ่นก็รู้จักหมดครับพี่น้องนี่ล่ะเลขมงคลเพิ่นงวดวันที่16เมษายน2567ครับพี่น้องวันอังคารหวยออกวันอังคารเอา ปู่เอ้ยปูนาคาเด้อปู่แปดศอกเด้อแม่นางสาวปิ่นปกเด้อก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อสิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อโปรดภัย ลูกๆหลานๆ เหล่าเทพเทวดาทั้งหมดก็ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญ ให้ไปเหยียบไว้เด้อให้ไปเหยียบไว้ ให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญครับพี่น้อง คลิปนี้อาจารย์สมหวังก็ไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง ผิดตกขออภัยผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน กับงวดนี้วันที่16ก็ให้โชคดีกันสู่หน้าสู่ตา ก็ให้ร่ำรวยสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง อาจารย์ก็มั่นใจครับกับเราเทพเทวดาเสียมันครับเพราะว่าเพิ่นให้อีหลีนะครับเทพเทวดาเพิ่นบ่ได้หลอกได้ตัวได้ต้มเด้อพี่น้องเฮาก็สาธุเอาเด้อพี่น้อง วันที่16เมษายน2567ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอันความเจ็บก็อย่าได้อันความไข้ก็อย่ามี ให้ได้เฮ็ดได้สร้างวันที่15เมษายนอาจารย์ก็สิได้ไปถวายโลงศพอยู่ อำเภอบ้านม่วง บ้านนาสมบูรณ์วัดป่าสัทธาธรรมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกก็เชิญได้ นะครับคนละนิดละน้อยอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้ บุญเฮายิ่งเฮ็ดยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยยิ่งเป็นมหาเศรษฐีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนญาติธรรมสุขุสุคนก็ขอให้เป็นเศรษฐีใจบุญนางฟ้าใจดีขอให้เป็นคุณแม่เศรษฐี ใจบุญ ขอให้เป็นคุณพ่อเศรษฐีใจดีเด้อสาธุสาธุโชคดี รวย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  รวยรวยเด้อปู่เด้องวดนี้รวยรวยเด้อปู่ โชคดีรวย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 